าเหตุที่เราจะต้องติดครีบหางหรือว่าฟินให้กับจรวดนั้นก็เพราะอย่างนี้ครับน้องๆ เมื่อเราอัดอากาศเข้าไปภายในตัวจรวด อากาศนั้นจะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทุกทาง และเมื่อจรวดถูกปล่อยให้ลอยขึ้นไปในอากาศ มันก็จะถูกปะทะด้วยแรงลมที่มาจากทุกทิศทุกทางเช่นเดียวกัน ก็เลยทำให้จรวดนั้นส่ายไปส่ายมาไม่คงที่ ดังนั้นการติดครีบหางจะช่วยให้ลมนั้นออกมาทางเดียว
ประโยชน์ของครีบหางหรือว่าฟิน ก็คือช่วยบังคับทิศทางให้จรวดขวดน้ำพุ่งขึ้นไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ถ้าไม่มีครีบหางจรวดก็จะพุ่งขึ้นแล้วครับ แต่ว่ามันไม่มีทิศทาง เหมือนกับที่ตั้มเอ๋ยและเก็ตได้ทดลองส่งจรวดขวดน้ำเปล่าให้ลอยขึ้นไปนั่นแหละครับ นอกจากนี้ก็ยังเหมือนกับบั้งไฟอีกด้วยนะครับน้องๆ การที่จรวดขวดน้ำของเราจะเคลื่อนที่ได้ดีนั้น ครีบหางก็จะต้องมีการออกแบบให้มีความเหมาะสมกับตัวจรวด ด้วยวัสดุที่จะนำมาทำครีบหางนั้นควรจะเป็นวัสดุที่แข็งและก็เบา อย่างเช่น พลาสติก เพื่อที่เมื่อจรวดเคลื่อนที่ไปในกระแสลมและอากาศที่ไหลผ่าน ก็จะคงที่สร้างสมดุลให้กับตัวของจรวดทำให้จรวดนั้นเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่กำหนดนั่นเองครับ